สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงไทเปสาธารณรัฐจีนเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนเกี่ยวกับความคืบหน้าหลังการเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง หกจุดแปด แมกนิจูด ใกล้เมืองไถตงซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะและแรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ได้ไกลถึงกรุงไทเปเมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนั้นสำนักงานดับเพลิงไต้หวันรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้แล้วหนึ่งรายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ความช่วยเหลือประชาชน สี่ คนซึ่งติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของอาคารที่พังถล่มและช่วยเหลือประชาชนอีก สาม คนจากรถยนต์ซึ่งตกสะพานในเขตใกล้เคียงกันด้านการรถไฟของไต้หวันรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งผลให้พื้นที่บางส่วนของชานชาลาสถานีรถไฟในเขตตงลี่ที่อยู่ทางตะวันออกพังบางส่วนและทำให้ตู้รถไฟโดยสาร หก ตู้ตกรางเพราะดีไม่มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์นี้ขณะที่สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐหรือ ยู เอส จี เอส วัดความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่ไต้หวันครั้งนี้ได้ เจ็ดจุดสอง แมกนิจูด และศูนย์เตือนภัยสึนามิของสหรัฐออกประกาศเตือนภัยความเสี่ยงการเกิดสึนามิตามแนวชายฝั่งในรัศมี สามร้อย กิโลเมตรจากจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่ไต้หวันด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม เอ เตือนภัยความเป็นไปได้ของการเกิดสึนามิสูงประมาณ หนึ่ง เมตรอย่างไรก็ตามคำสั่งสึนามิทั้งหมดได้รับการยกเลิกแล้วอันหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไต้หวันเผชิญกับแผ่นดินไหวรุนแรง หกจุดสี่ แมกนิจูดในพื้นที่ทางตอนใต้ของเกาะฆ่าชีวิตประชาชนอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบหก รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คนอีกด้วย